ที่รัฐสภาในการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นการพิจารณางบประมาณของกองทัพ ทั้งนี้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ปรึกษากรรมาธิการได้ร่วมสอบถามพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกถึงการนำงบประมาณไปใช้ในการปฏิบัติการ ไอ โอ ที่นำมาใช้กับคนคิดต่างทางการเมืองซึ่งได้มีเอกสารยืนยันว่ามีการนำงบประมาณไปใช้กับปฏิบัติการนี้ ดังนั้นขอให้ผู้บัญชาการทหารบกและเจ้ากรมทหารบกช่วยตอบว่าเอางบจากส่วนไหนมาใช้ เพราะถือว่าเป็นเครื่องมือทำร้ายกันทางการเมืองไม่ควรทำ ขณะที่ทางด้านพลเอกอภิรัชต์กล่าวว่ากองทัพบกไม่เคยนำภาษีประชาชนมาใช้เพื่อคุกคามประชาชนด้วยกันเอง เพราะทหารก็คือประชาชนแต่ปฏิบัติการ ไอ โอ นั้นถูกนำมาใช้ในกรณีภัยคุกคามจากต่างประเทศ ส่วนงบประมาณที่ใช้ไม่ใช่งบประมาณด้านการข่าว แต่เป็นงบด้านสาธารณูปโภค เช่น การจ่ายค่าโทรศัพท์หรือค่าอินเทอร์เน็ต ส่วนการพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้หวังให้เกิดความขัดแย้ง เพราะตนก็คือประชาชนคนหนึ่ง การดำเนินการทุกเรื่องพยายามให้มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ แต่ต้องเข้าใจว่าการปฏิรูปองค์กรต้องใช้เวลาขอให้ทุกฝ่ายให้เวลากองทัพบกด้วย ส่วนการจัดซื้อยุทโธปกรณ์นั้นเป็นไปอย่างสมเหตุสมผล เพราะมีการลดกำลังพล แต่ไปเพิ่มในส่วนของยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันอธิปไตยของชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ในนามทหารของประชาชน พลเอกอภิรัชต์ยังกล่าวย้ำว่า ผมอยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกอีก ห้าสิบ วันข้างหน้า คุณธนาธรคงไม่เห็นผมแล้วแต่สิ่งที่ทำเป็นการเริ่มต้นเพื่อให้กองทัพเป็นกองทัพของประชาชนและพัฒนาได้มากขึ้น ขอความกรุณาคณะกรรมาธิการช่วยพิจารณางบประมาณเพราะกองทัพบกได้ตัดงบประมาณในส่วนที่ไม่จำเป็นจริงๆออกไปแล้ว